โดยเงื่อนไขสมมติว่ายางลบเราสามารถคลิกที่คำสั่ง erase เนี่ยตรงนี้ได้นะครับ คลิกตัวนี้ปุ๊บ พอคลิกนะครับ จะสังเกตบรรทัด command line นะ command line จะบอกว่าให้ select เห็นไหม select object ก็คือไปเลือกชิ้นงาน แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราเลือกวัตถุก่อน สมมุตินะครับ เป็นการ select แล้วเราไปที่คำสั่งเลยนะฮะ มันก็จะกระทำเลยนะครับ มันจะไม่ มันจะข้าม มันจะข้ามขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเข้าใจกันก่อนนะครับ ในบทที่สี่ทั้งบทเนี่ยเป็นการเลือกคำสั่งไปกระทำกับวัตถุนะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวจะพูดถึงไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีของการ select ในกรณีของการเลือกเนี่ย มันจะมีแบบนี้เลื่อนเมาส์มาทางด้านขวามือนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะในเวอร์ชันใหม่ผมบอกไปแล้วเนาะว่าการคลิกเนี่ยนะครับ คลิกแล้วก็ปล่อยนะครับ ถ้าคลิกค้างเหมือนเวอร์ชันอื่นๆ มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้ คลิกค้างอ่ะนะ คลิกปล่อยจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ การคลิกจากขวานะขวาบนลงมาซ้ายล่างจะเห็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ การ select ลักษณะนี้เป็นการ select แบบ crossing crossing นะ แบบนี้นะครับจำไว้ก่อนนะ จากนั้นเลื่อนมองมาทางด้านซ้ายมือ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนจากขวาบน ซ้ายบนสิ ลงมาขวาล่าง จะเห็นเป็นพื้นที่สีฟ้าเข้ม จะเรียกสีน้ำเงินก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ การเลือกลักษณะนี้เรียกว่าเป็นการเลือกแบบ Windows นะสองตัวนี้ใช้งานแตกต่างกัน ใช้งานแตกต่างกันนะอ่ะสมมติว่าผมเลือกคำสั่งยางลบก่อนนะครับ ผมเลือกคำสั่งยางลบ E นะครับ ภาษาไทยอยู่ใสโอเค E นะครับ แล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้ง โบ๊ะก็ให้ มันติดคำสั่งยางลบแล้วนะ ผมเลือกแบบนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือกมาแบบนี้ จะสังเกตว่าเฉพาะตัวที่คลุมมิดจะถูกกระทำจะถูกเลือกเห็นไหมนี่นะฮะ เมื่อคลิกซ้ายตรงนี้โบ๊ะก็ให้ แล้วคลิกขวาจะเป็นการลบเฉพาะวัตถุที่คลุมมิดนะครับ แบบนี้นะ แต่ถ้ากรณีนี้นะครับ E enter ใหม่นะครับ คลุมมาแบบนี้ ตัวที่ติดติดแค่หน่อยเดียวก็เลือกนะ ติดแค่หน่อยเดียวก็ถูกเลือกนะครับ ลักษณะของการเลือกแบบ crossing คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกขวาก็ลบเหมือนกันนะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะ ดังนั้นคืออยากจะสอนให้รู้วิธีการ select object เนี่ย หรือเลือกชิ้นงานไปด้วยนะครับ แต่จริงๆมันเป็นหัวข้อยางลบนะ อันนี้คือยางลบนะครับ ยางลบยังใช้งานได้โดยคุมตัวงานไป เลือกตัวงานไป แล้วก็กด delete จากแป้นคีย์บอร์ดก็ได้คือกันนะ เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ ยางลบครับผม ไปดูตัวถัดไปเด้อ C O copy ลักษณะการ copy มี สอง แบบ แบบที่เป็นการเลือกชิ้นงานไปแท็กไป copy เอาไปวางแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นแหละ นะครับ กับการเลือกนะการสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่แบบ array อ่ะ มาดูกันก่อนโจทย์เป็นแบบนี้ อยากให้วางแบบนี้ ซูมขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมทำเป็นบล็อกไว้ให้แล้วนะผมทำเป็นกรุ๊ปเนี่ยนะครับผมกรุ๊ปแบบนี้ ถ้าคลิกไปแบบนี้แล้วมันไม่ติดต้องเช็คก่อนนะ ใครที่ ติดตั้งโปรแกรมเพิ่มใหม่ ปุ่มนี้ต้องถูกเปิดก่อนเด้อ เห็นไหม นี่นะครับ มันต้องถูกเปิดก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสั่งให้ชิ้นงาน สั่งให้ระบบของคำสั่งกรุ๊ปเนี่ยทำงาน มันเป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์นั่นแหละ เราคลิกไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ อันนี้คือปิดนะครับ มอมาที่ตัวงานมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เห็นไหม นะครับ เมื่อเปิดมันปุ๊บ อะไรก็ช่างที่มีการกรุ๊ปงานไว้จะถูกแสดงผลออกมา ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้นะครับผม อ่ะ มาดูกันก่อน Copy คือคำสั่งนี้นะครับผม เมนู draw ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใส เมนู draw ที่ไหน เมนู modify เออ นี่ครับ co copy เนี่ยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผม อ่ะ เอามาดูกันนะครับ C O นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้ง select object select object ตัวไหน คือเลือกตัวนี้ เห็นไหม เลือกตัวนี้นะครับ คลิกตัวมันเฉยๆ ถ้าใครยังไม่ได้กรุ๊ปก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ เพราะมันจะเอาเฉพาะตัวไหน เอาเฉพาะตัวที่คุมมิดครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง จากนั้น คลิกขวา นะเพื่อกำหนดจุดแท็ก จุดแท็กที่จะใช้เป็นจุดเลือกกับจุดวางเนี่ย ส่วนใหญ่เราเลือก เราเลือก center นี่นะครับ เมื่อขึ้นเป็น middle point เนี่ยถือว่า center แล้ว คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง วาง อย่าลืมนะ ถ้าของใครเลือกแล้วนะครับ มันเป็นเส้นตรง แสดงว่า Ortho Mode เนี่ย ไอตัว เอฟ แปด เนี่ยนะครับ คุณยังเปิดมันอยู่ มันจะเป็นแบบนี้ นะ ไอตัวนี้ต้องปิดไว้นะครับ เราก็เลือกมา แท็ก แท็ก แท็กไป แท็กไปนะครับ แท็กไป จากนั้นกดปุ่ม Escape หรือคลิกขวา Enter ก็คือการจบกระบวนการ เป็นการ Copy แบบธรรมดา ตัวต่อตัวนะครับผม มาดูในลักษณะของ Copy แบบ Array Copy แบบการกำหนด รายละเอียดอื่นๆเข้ามานะครับผม C O Enter มาหนึ่งครั้ง คลิกเหมือนเดิมครับ คลิกที่ตัวที่กรุ๊ปไว้นะครับ คือตัวนี้ ถ้าไม่ได้กรุ๊ปเนาะ ก็เลื่อนเมาส์มาแบบนี้นะครับ คุมแบบนี้ นี่นะครับ คลิกขวาแล้วก็แตะตรงจุดเดิมนะ โบะเขาให้ จะมีคำว่า array โผล่ขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ A enter หรือเลื่อนเมาส์มากดที่ A array ก็ได้นะครับ A enter นะครับ มันจะมีหัวข้อเนี่ยติ๊กขึ้นมาอยู่ที่ cursor เนี่ยนะครับว่า enter number of item เนี่ย จะใส่เท่าไหร่ อ่ะ มันมีเท่าไหร่ นับแบบนี้ นับตัวที่หนึ่งด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มี เจ็ด แปด อ่ะ แปดตัว ใส่ แปด ตัว สมมติใส่ แปด ตัว นะครับ ก็คือมันต้อง มันต้องนับตัวของมันด้วยอ่ะนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม ใส่ แปด กด enter ไปหนึ่งครั้ง โบ๊ะเขาให้ จากนั้นเลื่อนเมาส์มานะครับ แต่ที่ตรงนี้ สูงกว่านิดนึง นี่นะครับ เห็นไหม นี่ฮะ มันก็จะวาง คลิกขวา enter มันจะวางไปตามจุดต่างๆ เห็นไหมครับ นี่นะ อันนี้เป็น array ลักษณะของการใช้งาน array นะครับ มันสามารถกำหนดในรูปแบบอื่นๆได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น น้องๆดูตัวนี้ นี่นะฮะ ผมยังไม่ได้กรุ๊ปนะ ผมจะ copy แบบ array ก่อน อันดับแรกผมใช้ ซี โอ ธรรมดา ซี โอ ธรรมดา enter มา ผมจะ copy เข้ามาก่อน นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมานะ Alter Mode เอฟ แปด เนี่ยนะครับ ลงมาแบบนี้ เอาประมาณกะกะสัก สอง เมตรเนี่ย วางไป กด Escape นะครับ ตัวงานจะวางที่ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ผมจะ Copy ไปในทิศทางด้านขวามือให้มีระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมก็ ซี โอ Enter ครับ คุมชิ้นงานแบบนี้ คลิกขวา แตะที่จุดนี้นะครับ จุดอ้างอิงครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง พิมพ์ A array A Enter ไปนะครับ ต้องการทั้งหมดกี่ตัว สี่ ตัวนะครับ Enter ไป ในขณะที่เราเลื่อนเมาส์เพื่อกำหนดเวกเตอร์กำหนดทิศทางของเขาเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถใส่นะครับ ระยะเช่น หนึ่งจุดห้า Enter ไป Enter อีกครั้งเพื่อออกจากคำสั่งชิ้นงานจะออกมาทั้งหมด หนึ่งจุดห้า เมตร ทั้งหมด สี่ ตัวนะ ไปที่ linear ดู linear ไม่ได้ตั้งค่า อ่ะตั้งอยู่ <laughs> เออ ไม่เป็นไร นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม หนึ่งจุดห้า ขี้เกียจใช้ ขี้เกียจใช้ คอน เออ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะ ก็จะได้ในลักษณะของการ Copy แบบ Array โอเค ไปดู เอ็ม ไอ การใช้งาน Mirror นะครับ เอ็ม ไอ Mirror เนี่ย Mirror ก็ใช้งานตรงนี้ก็ Mirror นะครับ เมนู Modify Mirror ก็คือตรงนี้นะครับผม หรือ เอ็ม ไอ ลักษณะของการ Mirror ก็คือการก๊อปชิ้นงานแบบกระจกเลื่อนเมาส์มาที่ Mirror นิดนึง วางไว้ไม่ต้องคลิกนะ วางไว้ก่อนนะครับ บ่อยครั้งเนี่ยในส่วนของ AutoCAD เนี่ยคำสั่งพื้นฐานของเขาเนี่ยเลื่อนเมาส์มาวางไว้ปุ๊บ น้องๆก็จะพอคร่าวๆได้แล้วล่ะว่าเออตัวอย่างที่เขาแสดงขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยมันหมายถึงอะไร ยกตัวอย่างเช่นการเขียนชิ้นงานที่มันเหมือนกันสองด้าน คุณเขียนออกมาด้านเดียว คุณคลิกจุดนี้จุดนี้จุดนี้คุณ mirror ปุ๊บ โดยการกำหนดเส้นตรงหรือกึ่งกลาง อีกฝั่งหนึ่งมันจะ mirror ออกมานะครับ มันจะสร้างตัวงานออกมาในลักษณะนี้อีกครึ่งหนึ่งของมันนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอ็ม ไอ M M I Enter หนึ่งครั้งนะครับ เลือกตัวงานเลือกตัวนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกขวานะครับกำหนดจุดกึ่งกลางกึ่งกลางตัวนี้ก็ได้กึ่งกลางตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่าง การเลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่าง จะทำให้ชิ้นงานพลิกไปทางด้านขวามือ การเลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวามือจะทำให้ชิ้นงานพลิกไปข้างล่างนะครับผมขึ้นอยู่กับทิศทางที่เราต้องการ แต่ถ้าน้องๆปิดตัวนี้ไว้นี่ฮะมันจะเอียงกระเทเล่แบบนี้เลยนะ ดังนั้นควรจะต้องเปิด Ortho Mode หรือ เอฟ แปด นะครับ เท่านั้นเพื่อให้มันอยู่ในทิศทางของเส้นตรงนะครับผมจากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ลงมานะ โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าจะลบชิ้นงานออกไหม ชิ้นงานอันเดิมน่ะในส่วนของ erase อ่า erase source object น่ะตัวชิ้นงานเดิมจะลบออกไหมถ้าลบออกก็กด yes ถ้าไม่ลบออกหรือให้พลิกมาเลยก็กด no แบบนี้นะครับชิ้นงานก็จะพลิกมันเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ลองดูอีกนิดหนึ่งในในในกรณีของการอ่ากด yes นะครับนี่ฮะกด yes ไปมันจะลบฝั่งนี้ออกแล้วก็ copy มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมไม่ยากนะในส่วนของ Mirror ลองเล่นดูนะครับผมไปถึงคำสั่งสุดท้ายของเบรกแรกกัน O offset นะ O offset ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะทำเป็นหัวข้อหัวข้อหนึ่งออกมาให้ดูเลย คือในส่วนของคำสั่งพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัว Dynamic Input โดยตรงเลยนะครับ เข้าไปตรวจสอบ Dynamic Input ก่อนนะน้องๆนะในเบรกนี้ในคำสั่งนี้นะครับ คลิกขวาไปที่ Dynamic Input Setting นะครับ ผมควรจะต้องเปิด สอง ตัวนี้ขึ้นมาเด้อนี่นะสองจุดนี้เปิดขึ้นมานะครับเป็นหลัก เพื่อตัวนี้มันจะเป็นการตัวงานมันจะมันจะแจ้งโชว์นะครับในส่วนของระยะในส่วนของพิกัด ส่วนตัวนี้มันจะแจ้งโชว์ในลักษณะของค่า distance นะระยะห่าง ดังนั้นการเปิด สอง ตัวนี้จะทำให้เราสามารถป้อนค่าได้นะครับ ป้อนค่ากำหนดได้คือ offset เนี่ยมันจะเป็นการบล็อกตัวงานว่าให้ offset ออกไปเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ออกไป หนึ่ง เมตรก็ หนึ่ง เมตรนะครับ แต่มันจะมีค่า toss toss เป็นค่าประมาณการ อันนั้นน่ะจะติดค่า toss ถ้าสมมุติว่าเราไม่ติ๊กคำสั่งนี้นะ อันนี้อยากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ไม่ใช่รู้แค่ว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ มันคืออะไรไม่ใช่ เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมีการเพิ่มฟังก์ชันบางตัวเข้ามา เราจะได้มีพื้นฐานก่อนว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีตรงนี้ก่อน จากนั้นค่อยไปอีก step หนึ่งนะครับ โอเค ตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะ จากนั้นกดโอเคไปนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ตั้งนะครับ ทีนี้มาดูกัน ลักษณะของ offset มันก็คือการสร้างชิ้นอ่ามันคือการเอาชิ้นงานที่มีอยู่เนี่ย offset ออกไปตามค่าตามระยะของเขา มาดูกันนะครับ สมมุติว่าผมสร้าง สมมุติว่าผมสร้างเส้น grid ขึ้นมาอ่าผมไปที่ layer ก่อนนะ ผมขอใช้ grid ก่อน grid อยู่ไซ construction line ก็ได้นี่นะครับผม จากนั้นไปที่คำสั่ง Construction Line Construction Line เมนู Draw นี่แหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นผมเลื่อนเมาส์มาแตะที่ตรงนี้ไม่ได้คลิกนะ เลื่อนเมาส์มาแตะซื่อๆนะฮะ มันจะมีเส้นสีเขียวนี้ออกมา ถ้าใครไม่มีเส้นสีเขียวออกมาให้กลับมาดูข้างล่างก่อนว่า status bar ตัวที่กำหนดเป็นเส้นล่างเนี่ยคุณได้เปิดเขาหรือเปล่านะฮะ คือตรงนี้นะเปิดไว้นะครับ นี่นะฮะ เลื่อนเมาส์ออกมานะครับปึ๊บแล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ถ้าเลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวามือนะครับ มันจะทำให้เกิดชิ้นงานทางด้านขวามือเป็นแนวเส้น แต่ถ้าเราต้องการเป็นเส้นตรงต้องเปิด เอฟ แปด นะเลื่อนเมาส์ทางขวามือนิดหน่อย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนนิดหน่อย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง กด Escape จะได้เส้นแบบนี้ออกมา อ่ะ ทีนี้มาดูกัน O อ่า Enter นะครับ เห็นไหมมันขึ้นเป็นค่า toast เนี่ย ค่า toast เนี่ย เป็นค่าประมาณการ แต่เราไม่ได้ประมาณการนะครับ เราจะสร้างเลย เส้นออกไปทีละสี่ป้อนสี่นะครับ กด Enter ไปหนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกที่ชิ้นงานนี้ แล้วเลื่อนออกไป มันจะบล็อกที่ค่าสี่ไว้ เห็นไหม นี่นะฮะ ถ้าเราวางแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะวางที่ step สี่ ถ้าเราคลิกตัวนี้ใหม่ แล้วเราเลื่อนออกไป แล้วเราอยากจะป้อนค่า ห้า สมมุตินะ เราป้อน ห้า ใส่ กด Enter มันจะขยับไปที่ ห้า ทันที ตรวจสอบได้ เดี๋ยวจะให้ตรวจสอบดูนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ใหม่ ก็จะเป็นค่า สี่ ทีนี้ถ้าคลิกแบบนี้หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊ก แล้วเลื่อนเมาส์ออกไปทางด้านนี้ น้องๆจะสังเกตที่บรรทัด command line มันมีคำว่า multiple อ่า multiple ถ้าพิมพ์ พิมพ์อะไร พิมพ์ M enter ไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนเมาส์ออกมาไกลๆนะครับ เมื่อเรามองตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งสี่ คลิกหนึ่งครั้งแปด คลิกหนึ่งครั้งสิบสอง คลิกหนึ่งครั้งสิบหก คลิกหนึ่งครั้งยี่สิบ นะ ประมาณนี้ ถ้าคลิกขวาแล้วกด enter ออกไปนะครับ มันก็จะได้เส้นเป็นลักษณะของ multiple นะครับ ทีนี้มาดูกันนิดนึงเมื่อกี้ที่เกริ่นไปว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมเปิดผมปิดไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นจังไดอ่ะสมมติปิดนะ กดโอเคไปนะครับ ทีนี้ไปดูที่ O offset ไป O enter นะครับ มันเป็นค่า toast เหมือนกันใช่ไหม toast ใช่ไหมอ่ะสมมติผมใส่สี่ ผมกด enter ไปโบ๊ะคลิกไปตรงนี้นะครับ มันจะบล็อกชิ้นงานให้ไปที่ สี่ แต่จะไม่มีการป้อนค่าใส่ค่า distance ไอ้ตรงกลางไม่เห็นแล้วใช่ไหม พอกดตรงนี้ไปปุ๊บ ทีนี้ถ้าคลิกตรงนี้แล้วเลื่อนเมาส์มาแล้วป้อนค่า สมมุตินะ ป้อนค่า ห้า enter ไม่ได้ใช่ไหม สิบ enter ไม่ได้นะครับผมดังนั้นมันมีความสำคัญนะครับน้องๆในเรื่องของการติ๊กในเรื่อง Dynamic Input กลับมาที่เดิมก่อน คลิกขวาหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายที่ Dynamic Setting เปิดมันขึ้นมา กดโอเคไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อนะฮะ ตรงนี้ก็จะเอาขึ้นไปทีละสี่เนาะ ทีละสี่ก็ O Enter นะครับผม Enter ไปเพื่อยอมรับค่าสี่ ขึ้นไปนะครับ ผมกด M Enter ผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง โบ๊ะโบ๊ะประมาณนี้กด Escape ออกไปนะครับ สร้างขึ้นมาเป็นแนวนี้ จากนั้นผมจะสร้างคำสั่ง rectangle rec เนี่ย Enter ไปเพื่อคุมชิ้นงานแบบนี้ จากนั้น trim โดยคลิกที่สั่ง trim นะครับ คลิกสั่ง trim นะ คลิกตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวาหรือกด enter นะครับ จากนั้นก็ตัดเลย ตัดเลย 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 กด Escape ออกไปนะครับ กดตรงนี้แล้วก็กด delete ออกไปนะครับ